ไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์
ส่วนในช่วงท้ายของเบรกแรกนะคะ จะพาไปดูเรื่องราวของนักกีฬาคนหนึ่ง เป็นนักกีฬาสนุกเกอร์
อืม
ซึ่งเหมือนเกิดมาในครอบครัวของนักกีฬาสนุกเกอร์จริงๆ คุณพ่อก็เป็นนักกีฬาสนุกเกอร์
ครับ
ส่วนตัวเขาตอนนี้อายุเพียงแค่ สิบหก ปีเท่านั้น
อืม
ก็มาเล่นสนุกเกอร์แล้ว แล้วก็ผลงานดีซะด้วยค่ะ ไปลองติดตามเรื่องราวของเธอกันค่ะ
ก็สำหรับคำลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นนะคะ ก็ดีใจมาก คือเราก็ต้องทำตามคุณพ่อแล้วก็เจริญรอยตามคุณพ่อ แล้วก็พยายามที่จะเก่งกว่าคุณพ่อให้ได้ค่ะ คือหนูหัดฝึกจริงๆก็เก้าขวบค่ะ แล้วก็คือเก้าขวบเนี้ยเริ่มสาวลม แล้วพอสิบขวบก็เริ่มแทงลูกแทงอะไร แล้วพอสิบเอ็ดขวบคุณพ่อก็ส่งแข่ง แข่งช่วงแรกๆก็แพ้สามศูนย์ สามศูนย์อะไรเงี้ยค่ะ ประมาณเกือบปีได้ พอหลังปีนั้นก็เริ่มได้เฟรม ทุกครั้งที่ได้ลงสนามมันรู้สึกว่าตัวเองเท่ ถึงจะไม่ได้เฟรมก็ตาม แต่หนูทำให้เต็มที่อะค่ะ มัน มันก็ภูมิใจนะ แต่ท้อไหมก็มีบ้างนิดหน่อย แต่ไม่ถึงกับเลิกค่ะ คือคุณพ่อแกชอบพูดว่าเวลาแข่งอะ แทง แทงเราแทงได้ ก็อยากให้คู่ต่อสู้เขาแทงได้ คือทำให้เหมือนเกมแรก แล้วทำให้ทุกลูกเหมือนแต้มมันขาดสนุกเกอร์นะคะ มันก็ต้องใช้สมาธิ ต้องนิ่ง ใช้ความคิด การวางแผน การคิดคำนวณ เพราะว่าถ้าเวลาเราแทง เราก้มไปแล้ว ถ้าเราคิดไปอีกเรื่องหนึ่ง มันทำให้เราพลาดได้ติดทีมชาติครั้งแรก ตอนอายุ สิบสี่ ค่ะ ก็ได้ไปแข่งที่ประเทศไอร์แลนด์ครั้งแรก ซึ่งเป็นนามทีมชาติ ผลงานที่ตัวเองได้ตลอด สี่ ปีที่ติดทีมชาติมา ก็ถือว่าดีนะคะ หนูก็ภูมิใจในตัวเองเหมือนกัน ก็อยากจะให้ทุกคนติดตามหนูไปเรื่อยๆนะ ก็อยากให้คอยตามเชียร์คอยติดตามตลอด เพราะหนูจะเอาแชมป์ให้ได้
อ่านะครับคือโบราณเขาบอกว่าใครที่ทำอะไรคล้ายพ่อแม่เนี่ยก็คือลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น
ค่ะ
แต่เนี่ยคือไม่ใช่ไม่ใช่คล้ายนะคือเหมือนเลย และถ้าได้แชมป์โลกหญิงซึ่งเป็นแชมป์ที่เธอไม่เคยได้เนี่ยใบพัดก็จะกลายเป็นลูกไม้ที่หล่นใกล้ต้นเลย
หล่นใต้ต้นเลย
ใต้ต้นเลยหล่นใต้ต้นเลยนะครับก็ขออวยพรให้ได้เพราะพ่อทำมาแล้วลูกก็น่าจะทำได้
ครับ ครับ
นะครับ
คุณพ่อก็คือหญิงสำโรง
ครับ
นะครับที่คอยส่งเสริมแล้วก็ทำให้เขานั้นมีวันนี้
ใช่
อ่า
นะฮะเกิดมาก็เห็นขาโต๊ะแล้วอะนะฮะ
ก็คืออยู่ก็คือตามคุณพ่อมาตลอดนะครับ
ถูกต้องครับ
ไทยรัฐเชียร์ไทยแลนด์